อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz นะคะ วันนี้เนี่ยเซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยนะคะมาดูสำหรับทีมที่ลงนะคะ ในส่วนของสมรภูมิแห่งการพิสูจน์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเซฟใช้นะคะในส่วนของครีมสันคอลอน ซึ่งมันทำให้ลงง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ จะบอกว่า ไอ ดี นี้เนี่ยศูนย์วิจัยไม่เต็มนะคะทุกคน แล้วก็จำนวนดาวนะคะครีมสันคอลอนค่อนข้างน้อยเลยนะคะ คือไม่มีดาวเนาะ แล้วก็ตัวของแสงจันทร์นะคะไม่ได้เยอะมากด้วย แล้วก็ แต่ละตัวเนี่ยคือมันไม่ได้ดาวเยอะเลยนะคะ ทุกคนอาจจะมีแค่ชูครีมที่แบบอ่ะได้ฟรีมามันก็เลยห้าดาวลุ้งเก๋ๆไปนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเน้นในส่วนของท็อปปิ้งค่ะ แล้วก็ทีมนี้นะคะสามารถทำให้เราเนี่ยผ่านไปได้ค่อนข้างดีมากๆ เดี๋ยวเซฟจะ test ให้ดูทั้งตัว heal ที่ใช้ปูเพียว แล้วก็ตัว heal ที่ใช้เป็น Snap Dragon นะคะ โอเคค่ะ หลักๆเลยนะคะอ่า buff ของตัวครีมสันคอลอนเนี่ยช่วยได้ค่อนข้างดีนะคะ buff ปะการังเนาะเซฟรู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันพอแบบช่วยตอนที่เจอบอสได้บ้าง แล้วก็พอเขาเนี่ยยืนแท้งเดี่ยวนะคะ ตอนที่เซฟลองคู่กับโฮลี่เบอรี่ไม่ผ่านทุกคน พอมายืนตัวเดียวนะคะเออน้องยืนได้ยืนไหว แต่ว่าท็อปปิ้งที่ให้เนี่ยจะเป็น cool time ล้วน off long อ่าเอ้ย off อ่าท็อปปิ้งลดความเสียหายล้วน off long cool time นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อ่า ส่วนลักษณะการ heal นะคะ เราพยายามที่เริ่มต้นแรกเลยนะคะ อย่าเพิ่งใช้ชูครีมก่อน ให้โดน damage ไปหนึ่งครั้งก่อนตอนที่เลือดมันลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นใช้ชูครีม แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็ run auto ปกติเลยนะคะ skill นะคะ แนะนำให้กดนะคะ มือช่วยเนาะ ตัวของแสงจันทร์มันดียังไงนะคะ แสงจันทร์เนี่ยมันหลบ skill ได้ตอนจังหวะที่มันขึ้นดวงจันทร์เนาะ มันจะไม่โดน damage นะคะ อ่า แบ็คเพร์ลเป็นไฟบังคับที่ต้องใช้อยู่แล้ว buff ปะการังนะคะ สามารถ buff ช่วยได้ค่อนข้างดีมากๆ นี่ค่ะ ปู่เพียวนะคะ จะ heal เต็มหลอด เกือบเต็มหลอด แล้วก็จะมีโล่พลังชีวิตให้เรานะคะ ซึ่งเราสามารถนะคะทำ damage ไปได้เรื่อยๆเลย อันนี้เนี่ยแบ็คเพร์ลเนี่ย อันรอบนี้นะคะ เซฟใช้ cool time ผสมไปด้วยมาเลยทำให้ยืนไม่ไหวนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่จะลองใช้แบบลดความเสียหายล้วนก็ได้นะคะสำหรับแบ็คเพร์ล นี่ค่ะ เห็นไหมว่าจังหวะเหมือนบอสนะคะกำลังทุบลงมานะคะ แสงจันทร์ใช้ skill พอดีมันก็จะไม่โดนค่ะ นอกนั้นนะคะก็จะเป็นนะคะปูเพียวแล้วก็ชูครีมเลยที่จะสลับสลับกัน heal นะคะ นี่ค่ะเห็นไหม heal มาปึ้ง ช่วยได้ค่อนข้างดีค่ะ โอเคนะคะ buff จากคริมสันคอลอนอีกนะคะ เซฟรู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยผ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยแบบท้อแล้วว่าไม่ผ่านสักที อันนี้นะคะ น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยผ่านกันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ บางครั้งเรา auto ไปเนี่ยมันใช้ไม่ทันนะคะ ทุกคนก็ลองเอาเขาเรียกไงอะนิ้วกดช่วยเพิ่มไปได้นะคะ นี่ทุกคนอ่ะมันก็จะมีตายช่วงท้ายๆก็มีนะคะ นี่นะคะ อยู่ที่ทีมของแต่ละคนเลย มันจะค่อนข้างที่จะหวุดหวิดช่วงแบบโค้งสุดท้ายนิดนึงนะคะ ทุกคนเผื่อใครที่แบบเออกำลังลงอยู่นะคะว่าแบบเฮ้ย damage ทีมเราจะทันหรือเปล่าอะไรใดๆนะคะ นี่โอเคเห็นไหมพอเซฟมันจะเหลือเก้าวินะคะ มันจะเหลือ rate ๆประมาณนี้ทุกคนนะคะ อ่าโอเคนี่ผ่านครั้งแรกนะคะ อันนี้เป็น ไอ ดี ลูกค้าที่เซฟนำมาลงนะคะ ที่ว่าเซฟรับรับลงเนาะนะคะ ระดับเก้ากับระดับสิบนะคะ เผื่อใครสนใจก็สามารถดูที่หน้าเพจได้เลยนะคะ มีประกาศอยู่นะว่ารับราคาเท่าไหร่นะคะอ่าราคาไม่เกินหนึ่งร้อยแน่นอนทุกคนนะคะ ในแต่ละระดับนะคะ เอาล่ะ แล้วถ้าในกรณีที่ไม่มีนะคะ ในส่วนของปูเพียว เราใช้ Snapdragon นะคะ ได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูไป test เหมือนกันเลยนะคะ รูปแบบการกด skill เหมือนกันเลยค่ะ เซฟคิดว่าถ้าใครที่ลงครั้งแรกไม่ผ่านเนี่ยลงหลายๆรอบได้เลยเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดรอบให้กับเรานะคะ คือมันจะนับรอบหนึ่งรอบก็ต่อเมื่อที่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองผิดลองถูกกันได้เลยนะคะสำหรับการลงนะคะ อันนี้นะคะคือท็อปปิ้งที่ใช้งานจริงๆนะคะ เห็นไหมว่าตัว cool time ถ้ามันน้อยเนี่ยมันจะใช้ skill ค่อนข้างช้าสำหรับคริมสันคอลอนนะคะ ก็เพิ่มไปค่ะ แสงจันทร์เห็นไหมเซฟใช้แบบว่า off ลองลดความเสียหายแล้วก็ off ลอง cool time เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะคะ คือใช้เท่าที่มีไปนะคะ เผื่อใครที่แบบมีแสงจันทร์อยู่แล้วก็ลองนะคะ ใช้งานดูได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Black Pearl นะคะเซฟลอง test ทางที่แบบผสม cool time ไป จะใช้ cool time ล้วนได้ก็ต่อเมื่อ ตัวมันน่ะยืนไหวจริงๆ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยืนไม่ได้ยืนไม่ได้เลยนะคะ ลดความเสียหายล้วนเลยตอบโจทย์แน่นอนคือพยายามยืนนานๆนะคะ ให้ skill skill ได้หลายๆ ครั้งไปก่อนเนาะไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยมันจะใช้ skill ถี่ไหมให้แบบให้มันยืนได้นะคะ พอยืนได้มันก็ได้ใช้ skill มันก็ยังน้อยมันยังมี damage นะคะทุกคน นี่ค่ะประมาณนี้เลยนะคะนี่แบ็คเพิร์ลแล้วก็ปูเพียวนะคะนี่เซฟเน้นออฟลองลดความเสียหายนะคะเดี๋ยวเขายืนไม่ไหวเนาะทุกคนอ่านี่ชูครีมก็เน้นออฟลองลดความเสียหายค่ะแต่เป็นท็อปปิ้งครีล้วนนะคะชูครีมเนี่ยทำ candy บวกสิบไว้นะคะอันนี้เซฟแนะนำเลยนะมันจะดีมากๆเลยนะคะถ้าทำแบบบวกสิบไว้นะคะการ heal ติดครีอะไรติดครีนะคะมันจะดีมากๆคือ heal ทีเต็มหลอดอะทุกคนมันช่วยเพื่อนๆได้ดีจริงๆนะคะสำหรับด่านที่มันยากๆแบบนี้นะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปลองใช้ Snapdragon กันดูเลยนะคะว่า Snapdragon เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเค นะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะนะคะทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแต่เราจะบอกว่าถ้าเป็น Snapdragon เนี่ยการ heal นะคะจะน้อยลงมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ skill มาปุ๊บกดปั๊บเลยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมเลือดที่มันน้อยมากๆนะคะชูครีมเนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวที่ heal ให้เต็มหลอดอ่า แต่ถ้าชูครีมไม่คีล้วนหรือครีน้อยเกินไปนะคะ heal ไม่เต็มหลอดปุ๊บนะคะตัวแท้งเราจะตายทันทีเลยค่ะตัวชูครีมนะคะเหมือนจะเป็นตัวที่เติมเลือดให้มันเต็มหลอดตัว Snapdragon จะเป็นตัวยื้อไว้แล้วก็เป็นโล่พลังชีวิตที่ค่อยๆค่อยๆนะคะเลี้ยงไว้เรื่อยๆให้เราเนาะ แต่ตัว damage มันจะยืนได้มากกว่าเพราะว่าหนึ่งมันได้ buff จาก Snapdragon ด้วยของปู่เพียรมันมีแค่โล่พลังชีวิตกับการฟื้นฟูที่เต็มหลอดนะคะการที่เรา damage น้อยลงเนี่ยถือว่ามันดีกว่าอยู่แล้วเนาะ ทุกคนเห็น buff ไหมคะ buff ห้าแถวนะโอ้ my god ล่าสุดนี้คือถ้าถ้ามีเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ buff ไปนี่น่าจะโอ้หกเจ็ดแปดแถวกันได้เลย โอเคค่ะตัวที่จะเสี่ยงจะตายนะคะก็จะมีแสงจันทร์เนาะก็พยายามกดใช้ skill นะคะเหมือนจังหวะบอสตีเราพอดีปุ๊บอ่ากดใช้ skill มันก็จะไม่โดนไปนะคะมันถือว่าจะเป็นการหลบเลี่ยง skill ได้ค่อนข้างดีค่ะ อันนี้เนี่ยเซฟเชื่อเลยว่าครีมสันคอลอนมาเนี่ยทำให้เพื่อนๆลงได้ง่ายขึ้นมาจริงแต่อาจจะใช้เวลาในการสุ่มได้นิดนึงเนาะหรือว่ากว่าที่จะแบบเออได้รับมานะคะแต่ถ้ามีแล้วเนี่ยติด ไอ ดี แล้วคือบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเนาะช่วยได้ดีจริงๆค่ะ อันนี้แบบไม่ได้อวยอะไรมากเลยเนาะแต่แค่มันดีจริงๆทุกคนแล้วก็จะบอกทุกคนว่าใครนะคะที่กำลังหาร้านเติมอยู่นะก็สามารถนะคะเติมได้ที่ร้าน CookieLand Shop ได้เลยนะคะบอกเลยว่าดีงามแน่ๆค่ะนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่อุ๊ยจบก่อนเวลาด้วยทุกคนเพราะว่าทีมไม่ตายนะคะพอทีมไม่ตายปุ๊บเฮ้ยจบก่อนเวลาเพราะว่า damage พอนะคะ เฮ้ยสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้คือดีนะคะ นี่น่าจะเป็น timing ในการกดที่ค่อนข้างดีด้วย โอเคนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะก็ท็อปปิ้งของ Snapdragon เนาะว่าใช้อะไรบ้างนะคะของ Snapdragon ค่ะในส่วนของ Snapdragon นะคะ ก็จะใช้เป็นในส่วนของ cool time ล้วน off long cool time อย่างเดียวเลยนะคะ แบบเน้น cool time แบบจัดเต็มจัดหนักไปเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าดีแน่ๆค่ะ แต่ว่าขอให้น้องเนี่ย cool time off long อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จะดีมากๆเลยเนาะจะได้ cool time ไวๆนะคะกางโล่พลังชีวิตยื้อให้เราได้ดีๆ แล้วก็ มี buff นะคะให้เราเนี่ยได้ตลอดเลยค่ะ ถือว่าน้องเป็นตัวฟรีที่ดีมากๆเลยเนาะเพื่อนๆก็สามารถมีติด ไอ ดี กันได้นะคะ ส่วน Black Pearl เนี่ยเรามีอยู่แล้วเนาะนะคะ แบบบังคับเคสของด่านนะคะ แล้วก็แสงจันทร์เนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีติด ไอ ดี กันบ้างแล้วเนาะเพราะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทั้งการลงด่าน arena นะคะ เหลือแค่ตีบอสอย่างเดียวเลยสำหรับแสงจันทร์นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ฝากช่อง 8bahtz ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะ ไปเจอไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย